มิสเตอร์มูมาแล้ว ดวงราศีพฤษภเดือนกรกฎาคมนี้ มาแบบนิ่ง ๆ แต่แรงแซงทางโค้ง อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งท้อ เพราะเดือนนี้คือบททดสอบก่อนปังจริง การงานมีเกณฑ์ได้แสดงความสามารถแบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือขอโปรเจกต์ใหม่ ลุยได้เลย การเงินรายจ่ายยังเยอะอยู่ โดยเฉพาะเรื่องบ้านและครอบครัว ควรหาวิธีหารายได้เสริมเพิ่ม ความรัก คนโสดจะเจอคนคุยเก่ง เข้ามาทำให้หัวใจตื่นเต้น คนมีคู่ต้องคุยกันมากขึ้น อย่าทำอะไรตามใจตัวเองเกิน สุขภาพ ปวดหลัง ปวดคอ ปวดใจนิด ๆ ต้องหาเวลาไปพักร่างให้ตัวเอง สิ่งที่ต้องระวัง ระวังคำพูดที่เหมือนไม่คิดอะไร แต่คนอื่นคิดเยอะ ระวังจะเสียความสัมพันธ์ดีๆ เทคนิคเสริมดวง ห้อยพระหลวงพ่อโสธร พกเหรียญพระพุทธชินราชติดตัว ช่วยเรื่องการเงินและบริวาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามมิสเตอร์มูได้ทาง YouTube TikTok Facebook และ MuChannelTH.blogspot.com